สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวยทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางชุดสรุปนะคะ สูตรของแอดนะคะ ทุกคนนะคะ มีสูตรแอด มีสูตรหลานนะคะ แล้วก็จะให้ดูดับอีกรอบนึงนะคะ ในคลิปนี้นะคะ แต่ก่อนอื่นเลยมาดูของอาจารย์ปัญญาก่อนนะคะ ของอาจารย์ปัญญานะคะ ว่าจะลงในสูตรเม็ดเดียวนะคะ ลืมค่ะทุกคนนะคะ อาจารย์ให้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วละค่ะทุกคนนะคะ แต่ว่าลงไม่ทันนะคะ แอดอัดคลิปสรุปก่อนเนาะ เอามาดูกันนะคะ นี่นะคะ ทุกคนนะคะ งวดก่อนของอาจารย์ปัญญานะคะ ให้ 657 นะคะ 675 น่าเสียดายมากๆเลยนะคะ หวยออก 685 นะคะ เกือบได้ 3 ตัวตรงกันนะคะ โอ้ย เสียดายค่ะจ้ะทุกคนนะคะ อ้าว ใกล้แล้วค่ะ ต้องมีสักวันที่เป็นของเรานะคะ อาจารย์ก็ให้ชุดตัดแต้มนะคะ ชุดตัดแต้มมานะคะ ใครชอบก็จัดนะคะ ใครขัดก็ผ่านค่ะทุกคน ลองดูเด้อจ้ะ อาจารย์ปัญญานะคะ บนล่างนะคะ ทุกคน บนล่างวันศุกร์นะคะ ให้เด่น 45 นะคะ ทุกคนเนาะ อาจารย์ให้เด่น 45 ค่ะ เด่น 45 นะคะ 46 47 49 นะคะ ตัวเจาะนะคะ 55 56 58 นะคะ ทุกคน เน้นนะคะ เน้นไปที่ 46 49 47 74 นะคะ ทุกคนนะคะ ตัวเน้นเพิ่มเติมมา 1 ตัวนะคะ คือ 47 นะคะ ชุดตัดแต้ม 3 ตัวบนนะคะ ที่ชนกันนะคะ โอ้ 46 ชนกันหลายค่ะ นอกจาก 4664 นะคะ 046 นี่ชนกันนะคะ แล้วก็มีตัวเพิ่มเติมมาอีก 1 คู่นะคะ 1 คู่ 1 ชุดนะคะ ก็คือ 047 นะคะ ชุดตัดแต้ม 3 ตัวบนอาจารย์คัดแล้วนะคะ อ่ะ ลองดูนะคะ ก็เพิ่มมา 1 คู่ก็เป็น 5 คู่นะคะ สรุปแล้วไปหมดทุกตัวนั่นแหละค่ะ มันจะได้ไม่พลาดนะคะ ทุกคน ไปตัวละบาทก็ยังดีเนาะ เอาจักแล้วเผื่อเขาถูกมานะคะ 3 ตัวตรงจะได้คุยกับเขารู้เรื่องนะคะ ไม่แน่นะคะ อาจารย์ปัญญานี่เผลอไม่ได้ มันก็ไม่ได้เข้า มันก็ไม่ได้ถูกกันง่ายๆนะคะ 3 ตัวบนนะคะ น้อยตัวน้อยชุดของอาจารย์นะคะ ขนาดชุดเต็มชุดใหญ่ของแอดยังได้แค่คู่โต๊ดเลยเนาะ อ่ะ สู้กันต่อไปกันต่อนะคะ ลองพินิจพิจารณาลองวิเคราะห์กันดูนะคะ ชอบจัดขัดผ่านค่ะทุกคนนะคะ เอานี้นะคะ แคปเอานะคะ ทุกคนเนาะ ของอาจารย์ปัญญานะคะ อาจารย์ปัญญาแอดเอามาไว้ในคลิปนี้นะคะ ทุกคนนะคะ ว่าจะอัดในตั้งแต่เมื่อเช้านะคะ คลิปเล่นทั้งวันนะคะ จะลงให้ในคลิปนั้นนะคะ แต่ว่าลืม มาดูนะคะ ชุดสรุปนะคะ ชุดสรุป 3 ตัวนะคะ ชุดเต็มของเรานะคะ มาแล้ว มาแล้วนะคะ 3 ตัวชุดเต็มนะคะ ทุกคน รวมเด่นรวมดับอะไรทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ในคลิปนี้เฉพาะสูตรของแอดนะคะ ทุกคนนะคะ แอดก็ยังอึนๆมึนๆงงๆอยู่นะคะ อ่ะ สักวันละค่ะ ต้องพา FC ได้นี่นะคะ วัดใจนะคะ วัดใจ 95 เม็ดเดียว น่าเสียดายนะคะ ทุกคนนะคะ บ่ได้ค่ะ จับบ่ได้ เอ้ย ให้ 95 นะคะ มา 85 แล้วก็ 96 นะคะ ทุกคน อันนี้เป็นชุดสรุปนะคะ ชุดสรุปสูตรแอดเนาะ แล้วก็จะมี 2 ตัวบน 2 ตัวล่าง มันก็เข้าของมันไปนะคะ ทุกคน มันก็เข้าของมันไป เอามาดูงวดนี้ดีกว่านะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา งวดเก่าไม่ดูแล้วแอดว่าสั่น เอามาดูงวดนี้นะคะ เราจะเริ่มจากหลักร้อยเลยนะคะ เราจะเริ่มจากหลักร้อยค่ะทุกคนนะคะ 789012 นะคะ 789012 ชุดเต็มนะคะ ทุกคนชุดเน้นนะคะ ให้ไปที่ 789 นะคะ ทุกคนเด่น 7890 นะคะ อันนี้ชุดเต็มนะคะ 789012 แล้วแต่ใครจะใช้นะคะ ทุกคนแอดก็ตัดให้นะคะ ตามสูตรนะคะ 7890 นะคะ เน้นไปที่ 789 ค่ะทุกคนนะคะ อันนี้เป็นชุดอันนี้เนาะไปกันต่อนะคะ 2 ตัวบน 2 ตัวล่างนะคะ ชุด 2 ตัวล่างนะคะ อันนี้ก็สรุปล่างแล้วนะคะแอดเน้นให้นะคะ ตามนี้เลยค่ะตรงแต้มนะคะ ทุกคนแคปเอาเผื่อใครที่ยังไม่เห็นนะคะ ชุดสรุปนะคะ ก็ให้ไปที่ 17 นะคะ 20 67 68 69 60 นะคะ นี่คือชุดเน้นล่างนะคะ เน้นล่างก็คือคัดออกมาแล้ว 2 4 6 คู่ค่ะ 6 คู่นะคะแอดคัดเอาตามไอ้นี่เลยนะคะ ทุกคนนะคะ ตัวเด่นกำลังวันของเราคือ 1 2 5 6 นะคะ แต่ 5 ในนี้มันไม่มีนะคะ มันไปติดขัดตรงไหนก็ไม่รู้นะคะ แอดไม่ได้ 5 มาด้วยนะคะ เหลือแค่1 2 แล้วก็ 6 นะคะ ทุกคนก็เลยคัดมาหมดเลยนะคะ ดูเป็นแนวทางกันเนาะมันสีเมนบอจะ ลองดูนะคะ ทุกคนแต้ม 2 3 4 5 6 7 นะคะ นี่คือชุดล่างของเรางวดก่อนนะคะ งวดก่อนไปเข้าไปที่ 96 ตรงๆนะคะ แต้ม 5 ไปชุดบนนะคะ ชุดบนมี 3 สูตรเลยนะคะ ไม่รู้สูตรไหนจะเข้านะคะ ทุกคน บนชุดเต็มนะคะ สูตรที่ 1 นะคะ เรียกเป็นสูตรที่ 1 เนาะทุกคนนะคะตามนี้เลยนะคะแคปเอานะคะ ใครที่แคปแล้วดูตัวที่มันชนกันนะคะสามสูตรมันชนกันตัวไหนนะคะ ดูมาให้แอดด้วยนะคะแอดก็งงๆนะคะ ทุกคน เมาเลขค่ะ แต้มบนนะคะ 4 5 6 7 8 9 นะคะ ทุกคนนะคะ ไม่รู้ FC เข้าใจแอดไหมนะคะ แอดทำเองก็งงเองนะคะ เอายังไม่ค่อยชินนะคะ อันนี้สูตรที่ 1 นะคะ ก็ดูเป็นแนวทางกันไปนะคะ ทุกคนว่ากันไปตามสูตรเนาะ สูตรที่ 2 นะคะ สูตรนี้ใช้เป็นงวดแรกนะคะ สูตรที่ 2 นะคะ ใช้งวดแรกนะคะ ใช้งวดแรกนะคะ งวดแรกนะคะ งวดแรกสูตรที่ 2 เรียกเป็นสูตรนี่แหละค่ะ จะได้ไม่งงนะคะ สูตรที่ 2 2 ตัวบนนะคะ มาดูสูตรที่ 2 กันนะคะ มันจะเข้าไหมนะคะ สูตรที่ 2 นะคะสูตรที่ 2ตามนี้เลยนะคะ แต้มล้านแต้มแอดนะคะ ใครจะใช้แต้มใครก็พินิจพิจารณากันดูนะคะ ทุกคนเหมือนหวยมันชนกันเนาะ ลองไปคัดเอานะคะ ใครมีเวลาคัดเดี๋ยวแอดก็คัดของแอดแล้วนะคะ คัดแล้วก็ยังงงนะคะ เพราะว่าลองทำ3สูตรงวดแรกนะคะ แอดก็ยังงงๆกับหวยอยู่นะคะ แต่ว่า 64 นี่รู้สึกว่า โอ้ มีสูตร 2 กับสูตร 3 นะคะ ที่ชนกันนะคะ เอาผู้ใดเก่ง ที่จริงแอดว่าแอดจะใช้สูตรนี้นะคะ ก็เลยไอ้ลองก่อนนะคะ งวดแรกนะคะ แต่แอดชอบสูตร 2 กับสูตร 3 นะคะ สูตร 1 มันตัดยากค่ะทุกคนนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็ใช้ 2 5 4 ตัดนะคะ ทั้ง 2 สูตรเลยนะคะ สูตร 2 กับสูตร 3 แอดใช้ 2 5 4 ตัดนะคะ ทุกคนเนาะแอดใช้สูตร 3 นะคะ แอดใช้สูตรนี้นะคะ ทุกคนนะคะ สูตรที่ 3 นะคะ แต้มบนนะคะ 4 5 6 7 8 9 0 นะคะ เด่นบน 2 5 4 นะคะ ทุกคนนะคะ เด่นบน 3 ตัวบนนะคะ 3 ตัวบนนะคะ ทุกคนนี่ตามนี้เลยนะคะ 3 ตัวบนนะคะ ทุกคนนี่ 10 บนหน่วยบนนะคะเอาดูกันเอาเด้อจ้ะเอาแอดก็เน้นให้นะคะที่ 64 นะคะ 14 82 62 นะคะ 15 นะคะ ฟันไปที่ 15 เม็ดเดียวเลยนะคะ ทุกคนนะคะ ใช้สูตรนี้ค่ะ ใช้สูตรนี้สรุปแล้วนะคะ ก็ 15 นะคะ เม็ดเดียวเอาแอดทำไมไม่เอาตัวที่มันชนกันนะคะจักละค่ะ งวดแรกนะคะทำ3สูตรนะคะ งวดแรกที่ทำ3สูตรนะคะ ยังงงๆอยู่ค่ะ ทุกคนดูเป็นแนวทางไปด้วยกันนะคะมาดูชุด 3 ตัวบนชุดเต็มไอชุดเน้นนะคะชุด 3 ตัวบนชุดเน้นนะคะ มีชุดที่เข้ารอบนะคะ มีเข้ารอบก็ 1 2 3 มี 3 ล็อกนะคะ ทุกคนนะคะ ใช้หลักร้อย 7 8 9 0 หมดเลยนะคะ 714 814 914 014 นะคะ ทุกคนที่เข้า 3 ล็อกเนาะ 762 862 962 แล้วก็ 082 นะคะ อันนี้ก็ 715 815 915 แล้วก็ 015 นะคะ แอดฟันไปที่ 715 815 915 015 นะคะ ลองก็เป็น 762 862 962 062 นะคะ ลองอีกก็เป็น 714 นี่แหละค่ะทุกคนนะคะแคปเอานะคะ มาดูชุดฟันนะคะมาดูชุดฟัน อันนี้ก็จะเป็นชุดเด่นของเรานะคะ ทุกคน งวดแรกที่ทำ3สูตรนะคะ ยังงงๆอยู่ค่ะ ยังจับทิศจับทางไม่เป็นใครจับเก่งก็ลองดูเด้อจ้ะแอดก็ยังไม่เก่งนะคะ อยากหาได้2ตัวบนนะคะ แต่ว่าที่สูตรอื่นมันก็เข้าโต๊ดนะคะ มันก็เลยยังทิ้งไม่ได้นะคะ ทุกคนนะคะ อันนี้เป็นเด่นนะคะ ทุกคนนะคะ ตัวรวมเด่นนี่นะคะ ตัวรวมเด่นก็คงจะเห็นกันแล้วเนาะนี่นะคะ สูตรเด่นนะคะแคปเด้อ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ตืดตืดตืดนะคะแคปไว้ดูนะคะ ทุกคนนะอันนี้ก็ตามนี้เลยนะคะ เด่นนะคะ สูตรนี้มีประโยชน์ไหมก็พอมีประโยชน์เนาะเอาไว้ดูเป็นแนวเป็นทางกันนะคะ ทุกคนตามนี้เลยนะคะ ดูเป็นแนวทางเด่นบนนะคะ 2 5 4 เด่นล่าง 0 7 นะคะ มาดูกันสูตรไหนจะมานะคะ อันนี้ก็เป็นสายดับนะคะ สายดับให้ดูดับก่อนนะคะ 6 คู่ล่างไม่มาด้วยกันนะคะ 3 4 5 นะคะ 3 4 4 3 4 5 5 4 นะคะ 3 5 5 3 นะคะ 6 คู่บนไม่มาด้วยกันนะคะ 5 6 7 นะคะ 5 6 6 5 6 7 7 6 นะคะ 5 7 7 5 นะคะ ดับ 10 บน 3 5 ดับหน่วยบน 0 3 ดับหลักร้อย 1 6 นะคะ ดับ 10 ล่าง 5 7 นะคะ ดับ10 ล่างแอดนะคะ ก็คือ 4 นะคะ ทุกคนนี่เนาะ สถิติดับนะคะ สถิติดับให้ดูนะคะ ทุกคนนี้นะคะ สถิติดับเอาให้ดูนะคะ เผื่อใครที่ยังไม่เห็นแนวทางนะคะ เอานี่สถิติดับนะคะ ทุกคนนะคะ ชุด 3 ตัวอยู่ท้ายๆคลิปนะคะ 3 ตัวอยู่ท้ายๆคลิปหน่อยเด้อ โอ้ยสมุดนี่มันก็มีแต่จะไอ้นี่นะคะ เอาแคปเอาค่ะทุกคนนะคะ เป็นยุ่งๆยากๆเนี่ยค่ะ ทุกคนนี่เนาะเอาตามนี้เลยนะคะ ทุกคนนี่นะคะ ชุดอันนี้นะคะ อันนี้ก็ตามนี้เลยนะคะ ทุกคนนี่เนาะเอาไปหมานเอาไปหิงเอาไปปังกันค่ะ ทุกคนนะคะ ขอให้โชคดีกับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอให้นะคะ อันนี้ก็เป็น หลักร้อยนะคะ เอามาดูชุด 3 ตัวบนของเราดีกว่าชุดฟันนะคะ ชุดฟันนะคะ ฟันแล้วนะคะ ฟันแล้วเม็ดเดียวค่ะตามนี้เลยนะคะ ชุดฟันของเรานะคะ ทุกคนนะคะ เน้นไปที่ 15 นะคะ เม็ดเดียวค่ะแอดก็ฟันนะคะ ที่เหลือก็เป็นตัวรองนะคะ ตัดสินใจไม่ได้สวยทุกตัวนะคะแอดก็เลยให้เป็นตัวรองนะคะ งวดนี้หลายใจหน่อยค่ะ เอาหมักหลายคู่เนาะ14นี่ก็ตามยันลูกบวชแล้วไม่มาสักทีนะคะ ทุกคนนะคะ เริ่มร้อนแล้วโอ้ยแต่ว่า47นี่สวยจังเลยนะคะ มันเป็นหวยสีมีสีมีเจ็ดบ่เนาะ เอานี่นะคะ ตามนี้เลยนะคะ แล้วเราก็มาดูนะคะ สูตร 3 ตัวนะคะ 3 ตัวบนชุดเต็มชุดใหญ่ของเรานะคะ ทุกคนนะคะ หน้าแรกอ่ะแคปนะคะ3 ตัวบนชุดเต็มนะคะ ทุกคนอ่ะแคปเลยนะคะ ทุกคนหน้าแรกของเรานะคะตัวหนังสือชัดเจนเนาะเห็นชัดเจนไหมนะคะนี่เนาะ นี่นะคะ3ตัวบนนะคะ หน้าแรกนะคะ ทุกคนนะคะ เน้นไปที่ 789 นะคะ หน้าแรกจะเป็นตัวเน้นหลักร้อยนะคะ 789 แต้มนะคะ 2 3 4 5 6 7 นะคะ อันนี้ก็บวกแต้มให้ด้วยนะคะ ทุกคน2ขีดนี่คือเข้าแต้มนะคะ อันไหนที่ติด 2 ติด 5 ติด 4 นะคะ ไม่รู้มันจะมา 2 5 4 ไหมนะคะ แอดก็ติ๊กไว้นะคะ งวดนี้เลขได้น้อยจังเลยนะคะ หรือว่ามันได้แบบนี้ทุกงวดบ่ ทำไมดูมันน้อยๆเนาะ ปกติเลขเราเยอะกว่านี้ไม่ใช่บ่254 นะคะ ทุกคน 254 เข้าโต๊ดมาแล้ว 2 งวดนะคะ สูตรนี้นะคะ 254 อะไรที่ติด 2 ติด 5 ติด 4 นะคะแอดก็ขีดไว้ให้หมดแล้วนะคะ สีชมพูนี่คือเป็นชนนะคะ บนชน 254 เนาะ เอานะคะ แล้วก็ใช้หลักร้อยนะคะ ไอ้ที่วงกลม 141562 นะคะ ก็คือที่มันเข้าชุด 3 ตัวบนนะคะ อ่านแอดฟันให้ 15 เม็ดเดียวนะ ใช่ไหมคะรองลงมาก็ 62 รองลงมาก็ 14 นะคะแอดก็เลยจับมาวงกลมให้นะคะ 3 ชุดนะคะ มาดูกันว่ามันจะเข้าไหมนะคะ เน้นสุดๆก็ไปที่ 3 ชุดนี้นะคะ ทุกคนลองดูเด้อ เอานี่นะคะแคปเอาเลยค่ะ คู่โต๊ดนะคะสำหรับสาย 3 ตัวคู่โต๊ดค่ะ อันนี้จะน้อยลงมาหน่อยนะคะ ทุกคนจะใช้หลักร้อย 6 ตัวนะคะ 6 คู่นะคะ ใครมีหลักร้อยเจ็ดเด็ดเด็ดเจ๋งๆนะคะ ก็ลองเอามาตัดดูนะคะแอดรู้สึกว่ามันจะมาโซนทางแถวนี้ นี่นะคะ ทุกคน2งวดแล้วบอก เอานี่นะคะ อันนี้เป็นหน้าที่2นะคะ จะเป็นเด่น 012 นะคะ เราจะใช้หลักร้อย 6 ตัวนะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ เน้นไปที่ 14 15 แล้วก็ 62 ค่ะ นี่นะคะ ตามนี้เลยนะคะ แต้ม 2 3 4 5 นะคะ แล้วก็บนนะคะ ชน 254 เนาะแอดก็เน้นไปที่ 254 นะคะแคปจ้ะ หน้าที่ 2จ้ะ เอาแคปแล้วเนาะทุกคนนะคะแคปแล้วเนาะแคปแล้วก็ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังนะคะ ขอให้โชคดีกับแนวทางนะคะ ที่ทางช่องนำเสนอให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแนวทางไหนก็ดีเด้อทุกคนนะคะ ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังนะคะ อันนี้สถิติดับนะคะ อ่ะเดี๋ยวปิดท้ายด้วยคลิปชุดสรุปของเรานะคะ 3 ตัวบนนี่แคปเอาแล้วเนาะทุกคนนะคะนี่นะคะ ปิดท้ายด้วยชุดสรุปของเรานะคะ ฟันวัดใจวัดวาอารามกันไปนะคะ ทุกคนเนาะขอให้โชคดีนะคะ กับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอให้นะคะ สาย 3 ตัวนะคะ ทุกคนสาย 3 ตัวนะ แอดว่าไป 3 ตัวนี่คุ้มก็ 2 ตัวได้ดูท่าแล้ว <laughs> หลังจากที่ตาย 2 งวดนะคะ เอาลองดูเด้อสาย 3 ตัวนะคะ เข้าดีดีนะคะ ชุดคู่โต๊ดเนาะ สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปัง ขอให้โชคดีกับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอให้นะคะ ทุกคนสวัสดีค่ะ โชคดีจ้ะ